นกยูงแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยๆเนี่ยผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยพอดีมีสลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับสำหรับ EP นี้ก็คือผมจะพูดเกี่ยวกับเหรียญชวารุ่นนกยูงแบบนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอะไรยังไงนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ก่อนที่จะเข้าใน EP ของเรานะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญชวาตระกูลยาซีนหรือว่าเบี้ยวามีทั้งหมดกี่เนื้อ เหรียญชวาตระกูลยาซีนหรือว่าเหรียญเบี้ยวานะครับ โดยทั่วๆไปจะมีอยู่ทั้งหมด 4-5 เนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วดำนะครับ หน้าตาก็จะออกดำๆแบบนี้นะครับ เนื้อที่สองก็จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ เนื้อนิกเกิลหรือว่าเหรียญเนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับ จะออกขาวๆอย่างนี้ อย่าไปสลับกับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกให้นะครับ เนื้อที่สามก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกเหลืองๆนะฮะ ทองเหลืองก็จะออกเหลืองๆนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เราเจอทั่วๆไปนะครับ จะเจอเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็มีเกือบ100เหรียญนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ เนื้อที่สี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะออกขาวๆ ถ้ามันเก็บไว้นานๆ เก็บไว้ดีก็จะออกเหลืองๆดำๆอย่างนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเสน่ห์ดีฮะ พยายามอย่าขัดอย่าล้างเดี๋ยวราคาตกนะครับ เนื้อที่สี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ อย่าไปสลับกับพวกเนื้อนิกเกิลนะครับ เหรียญขวานิกเกิล เหรียญซ้ายเป็นเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้ราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูอะไรยังไงเดี๋ยวมีบอกใน EP อื่นนะครับเนื้อที่ 5 ก็จะเป็นเนื้อชินนะครับเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมานะครับ เนื้อชินหายากหน่อยนะครับ
สลามและสวัสดี FC ครับ EP นี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญชวาอีกรุ่นหนึ่งที่มีราคาก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นเหรียญรุ่นนกยูงแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยๆเนี่ยผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยพอดีมีออเดอร์มาครับ ถ้าประมาณเดือนมกราคมพายอย่างเงี้ย ยังพอได้ราคานี้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ก็อาจจะเป็น เดือนมีนาปี 66 เนี่ยราคาอาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับ เพราะว่าพอดีออเดอร์มา เขาอยากได้เขาก็ ต้องยอมจ่ายราคาที่แพงครับ แต่ว่าถ้า 2 เดือนหลังจากนี้เนี่ยราคาอาจจะตกลงมานิดนึงครับ เพราะว่า พวกเหรียญชวายาซีนเนี่ย มันไม่มีราคาตลาดราคากลางตายตัวนะครับ แล้วแต่อารมณ์ฮะ ซื้อมาก็บางทีผมเนี่ย ซื้อมาก็เป็นปีๆกว่าจะขายออกได้นะครับ แต่ว่า รุ่นนี้เนี่ย รับประกันได้ว่าราคาที่รับซื้ออยู่ไม่ต่ำกว่า 500 บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนกยูงแบบนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น รูปม้าครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะหายากกว่าเหรียญอื่นๆที่ผม ยังไม่เคยทำในคลิปครับ ส่วนตัวแพงนะครับก็มี ผมเคยทำมาแล้วก็ประมาณ 8 คลิปครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ก็คือใน EP ที่ 35 36 41 42 EP ที่ 43 44 82 และก็ EP ล่าสุดก็คือ EP ที่ 126 ครับ ก็คือ EP นี้นะครับ 126 ก็คือ เบี้ยวาที่ว่าแบบไม่มีรูนะครับ ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้านอกเหนือจากใน 8 คลิปนี้ก็คือยังไม่แพงครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเหรียญนบีนุฮ์ครับ บางคนก็จะเรียกว่าเหรียญโนอาครับ ก็จะมีรูปเรือด้านหลังนะครับ หรือ ละสมานอครับ หรือบางทีจะเป็นเหรียญ ตระกูลยาซีนครับ ยาซีนเนี่ย มันมีหลายรุ่นมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นตระกูลยาซีนเนี่ยผมเคยทำมาแล้วใน EP ที่ 35 ครับ ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้าบอกเข้าๆได้ก็คือเหรียญยาซีนใน EP ที่ 35 ก็คือ ด้านนี้จะเป็นเหรียญนกครับ จะเป็นเหรียญนกครับย่า ถึงจะมีราคาครับถ้ายาซีนทั่วๆไปเนี่ยราคายังไม่ได้แพงครับชาวบ้านเข้าใจผิดครับ เข้าใจว่าเหรียญพวกนี้หายากนะฮะผมเคยได้มาเป็นร้อยๆเหรียญนะครับไอ้พวกที่ไม่มีราคาเนี่ยไปเหมาเข้ามาก็ขายยากบางที ผมเก็บมาเป็นปี2ปีก็ขายยังไม่ออกครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้เนี่ย คนเล่นจริงๆมีไม่เยอะครับถ้าพวก 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ พอมีลูกค้าหน่อย นะฮะ บางคนก็เอาไปทำหวยไปทำเรียงเบอร์ครับ บางคนก็ อาจจะทำเป็นที่ระลึกแค่นั้นแหละฮะ มันไม่เหมือนกับแบงค์เหรียญไทยหรือว่าเหรียญ เนื้อเงินของเหรียญต่างประเทศพวกเทรดดอลลาร์เหรียญสเปน เหรียญมังกรเมจิเหรียญนกเม็กซิโกถ้าพวกนั้นน่ะ ขายง่าย แต่ว่าเหรียญชวายาซีนเนี่ย มันมีกลุ่มเฉพาะไม่กี่คนครับที่เล่นนะฮะอย่างเช่นถ้าแบบนี้ถึงจะแพงครับ เนี่ย เบี้ยวาแบบ ตัวผู้กับตัวเมียแบบคู่แบบนี้ รับซื้ออย่างต่ำก็ 2,000 บาทครับ ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้นะรุ่นเดียวกันเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวผู้กับตัวเมีย นี่นะฮะตัวเมีย จะมีรูตัวผู้จะมีเดือยถ้าแบบนี้นะฮะ 2,000 ถ้าว่าเฉพาะตัวเมียอย่างเดียว แบบไม่มีรูอย่างนี้ก็500 บาท เพราะตัวผู้ก็ 1,500 ครับ ทำไมราคา พวกนี้แพงครับเพราะว่าถ้าเป็นคู่แบบนี้ ราคาถึงจะแพงครับ ถ้าเป็น แบบนี้มันเจอเยอะครับ เจอบ่อยเจอเยอะ บางคนก็ทักมาทางข้อความมาผมแค่บอกว่ายังไม่รับไม่อยากจะบอกราคาไปเดี๋ยวเขาจะเสียความรู้สึกครับ แต่ถ้าเป็นอย่างที่บอกของวันนี้ก็คือ เหรียญ นกยูงแบบนี้ อย่างต่ำๆก็500 ถึง 1,000 บาทครับที่รับซื้อนะครับ ถ้าภายในเดือน2เดือนนี้มกรากับกุมภายินดีรับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ใครมีอะไรที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ
ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลข1 2 3จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ